สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องของขวัญเพื่อคนที่คุณเกลียด อี พี สอง เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่งานศพของนิวเยียร์ที่เต็มไปด้วยเสียงร้องไห้ของแก๊งเพื่อนสนิทและเพื่อนร่วมห้อง พอจบงานปางก็เอาแต่นั่งนิ่งอยู่แบบนั้น พอพลอยจะถามเรื่องนิวเยียร์ปางก็ทำตัวเป็นมีพิรุธอำอำอึงอึงอย่างกับคนสำลักข้าว ทันใดนั้นเองโอ๊ตก็เข้ามาแทรกโดยการถามปางว่ากลับบ้านเลยไหมทำให้ปางรอดจากการถามของพลอยไปได้นั่นเอง แล้วปางก็รีบลุกขึ้นออกไปเลยหลังจากนั้นปางก็กลับมาที่ร้านของขวัญเพื่อคนที่คุณเกลียดอีกครั้ง แล้วก็มาโวยวายกับเจ้าของร้านใหญ่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนี้ เพราะของที่เธอสั่งมันแค่เลเวลสองไม่ทำให้ถึงตุย เจ้าของร้านก็เลยอธิบายให้ฟังว่าจริงๆปางสั่งให้พลอยแต่นิวเยียร์ดันเอาไปใช้แทน และนิวเยียร์ก็ดันแพ้สารนั้นพอดีเลยทำให้เหตุการณ์ทั้งหมดมันเป็นแบบนี้ ตัดมาที่ร้านพี่หนุ่มพี่ชายของปางเขาเปิดร้านซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ระหว่างนั้นเองก็มีเจ้าหนี้กวนบาทาเดินเข้ามา เขาชื่อว่าพี่ตี พี่ตีมาตามทวงเงินจากหนุ่มหลายรอบแล้ว แต่ก็ไม่เคยได้สักที จังหวะนั้นเองพี่ตีหันไปเห็นโทรศัพท์ที่หนุ่มถืออยู่พอดี เขาก็เลยยึดโทรศัพท์ไป และให้เวลาหนุ่มหาเงินมาคืนภายในหนึ่งอาทิตย์ วันต่อมาผู้กองชัดก็ยังไม่ล้มเลิกความพยายามที่จะสืบคดีทั้งหมด โดยการเดินเข้าไปขอหัวหน้าของเขาว่าจะรื้อคดีที่เขาสงสัยทั้งหมดกลับมาทำใหม่ แต่หัวหน้าก็ยังไม่ยอมอยู่ดีและให้เหตุผลว่าถ้ารื้อกลับมา แล้วประชาชนจะให้ความเชื่อมั่นในตำรวจได้ยังไง เพราะคดีมันปิดไปแล้ว แถมจะทำให้เขาเสียหน้าอีกด้วย แต่ผู้กองชัดก็ยังไม่ยอมเซาซีอย่างกับเด็กอยากได้ของเล่น จนหัวหน้าเขาทนไม่ไหวสั่งพักงานผู้กองชัดสองอาทิตย์ทันทีทำเอานักข่าวที่อยู่แถวนั้นได้ยินกันหมด ว่ามีการขอให้รื้อคดีเก่าขึ้นมาตัดมาที่พลอยและปางตอนเลิกเรียนวันนี้ปางติดต่อพี่หนุ่มไม่ได้เลย เพราะว่าพี่หนุ่มต้องมารับเธอทุกวันพลอยก็เลยใจดีถามปางว่าจะกลับกับเธอไหม แต่ปางก็ยืนยันว่าเธอจะกลับเอง และทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไป แต่ระหว่างที่พลอยขึ้นรถก็เห็นอะไรผิดสังเกตเพราะโอ๊ตกำลังแอบเดินตามปางไปนั่นเองมาทางฝั่งของปางเธอก็เดินกลับบ้านมาคนเดียว แล้วก็ยืนรับลมอยู่บนสะพาน แถมเตรียมจะเล่นเป็นนางเอก เอ็ม วี เอาเพลงขึ้นมาเปิดฟังอีกต่างหากเธอหยิบหูฟังออกมาจากกระเป๋า แต่อยู่ๆพอเอาใส่หูแล้วกดเล่นก็ทำเธอถึงกับหงายท้องตึงชักแงกๆเลยทีเดียว ปางนอนกระตุกอยู่แบบนั้นสักพัก ทันใดนั้นเองโอ๊ตก็รีบวิ่งเข้ามาช่วยปางเอาไว้ได้ ปางที่ลุกขึ้นมาก็เกิดอาการกลัวมากอย่างกับคนเสียสติ เธอบอกกับโอ๊ตว่าให้ดูที่โลโก้ตรงหูฟัง มีคนจ้องจะเล่นงานเธอ พูดซ้ำๆอยู่แบบนั้นอย่างกับคนบ้า มาทางฝั่งของพลอยเธอพยายามโทรหาปาง แต่ไม่ว่าจะโทรเท่าไหร่ปางก็ไม่รับสายเธอเลย ด้วยความเป็นห่วงเพื่อนเธอก็เลยให้พ่อพาไปหาปางที่บ้าน ตัดมาที่บ้านปางตอนนี้โอ๊ตพาปางกลับมาถึงบ้านแล้ว แล้วปางก็เล่าเรื่องร้านของขวัญเพื่อคนที่คุณเกลียดให้โอ๊ตฟัง โอ๊ตก็เลยให้ปางพยายามคิดว่าใครที่เกลียดปางจะต้องส่งของขวัญมาให้ แต่ไม่ว่าคิดเท่าไหร่ปางก็คิดไม่ออกโอ๊ตก็เลยพูดจนทำให้ปางรู้สึกดีขึ้นจนปางถึงกับเอ่ยปากถามเลยว่าทำไมโอ๊ตดีกับเธอขนาดนี้แล้วทั้งคู่ก็นั่งจ้องหน้ากันอยู่แบบนั้นอยู่ๆโอ๊ตก็จูบปางไปหนึ่งทีทำเอาปางตกใจมากรีบผลักโอ๊ตออกพร้อมกับตบหน้าสั่นไปหนึ่งครั้งโอ๊ตบอกกับปางว่าเขารักปางแล้วก็รักมานานแล้วแต่ปางก็บอกกับโอ๊ตว่าเธอไม่เคยรักโอ๊ตเลยได้ยินแบบนั้นโอ๊ตมันก็ทำท่าคิดประมาณสามวิแล้วมันก็บอกว่าเข้าใจแล้วพร้อมกับตบหน้าปางไปหนึ่งทีตบมาตบกลับไม่โกงจริงๆแถมโอ๊ตยังถามปางอีกว่าแบบนี้ปางจะรักเขาได้หรือยังทำเอาปางถึงกับงงเป็นปลากระพงหลงทางกันเลยทีเดียวว่ามันทำบ้าอะไรของมันปางก็เลยตบกลับไปอีกหนึ่งทีพร้อมกับด่าโอ๊ตว่าไอ้โรคจิตแล้วเธอก็ไล่โอ๊ตออกจากบ้านไปและพี่หนุ่มก็เดินสวนเข้ามาในบ้านพอดีพี่หนุ่มที่เหมือนจะรู้ว่าทั้งสองคนทะเลาะกันแต่ปางก็บอกว่าไม่มีอะไรพร้อมกับเดินขึ้นห้องไปมาทางฝั่งของโอ๊ตเขาก็เดินกลับมาที่สะพานที่ช่วยปางไว้แล้วก็แหกปากร้องอย่างกับโจ๊กเกอร์โดนเตะไข่อยู่แบบนั้นแต่อยู่ๆโอ๊ตก็กลับมายิ้มอีกครั้งแล้วก็คิดว่าปางตบเขาเป็นเพราะว่าปางรักเขาตัดมาที่บ้านปางตอนนี้พลอยเดินทางมาถึงแล้วแต่พี่หนุ่มก็บอกกับพลอยว่าปางขึ้นห้องไปแล้วไม่รู้ว่าทะเลาะอะไรกับโอ๊ตตัดกลับมาที่โอ๊ตเขาเดินเข้ามาในที่ร้านของขวัญเพื่อคนที่คุณเกลียดและโอ๊ตนั่นเองก็คือคนที่ซื้อทิชชู่คันส่งไปให้ปางและที่เขาทำไปทั้งหมดเพราะเขาอยากจะให้ปางหันมาสนใจเขานั่นเองแถมวันนี้โอ๊ตก็ยังซื้อของขวัญชิ้นใหม่ให้ปางอีกด้วยมาทางฝั่งของพลอยเธอกำลังนั่งรถกลับบ้านมากับพ่อแล้วมาจอดติดไฟแดงอยู่ตรงร้านของขวัญเพื่อคนที่คุณเกลียดพอดีพอพลอยเห็นสัญลักษณ์หน้าร้านก็นึกออกทันทีว่ามันคือโลโก้เดียวกับบน liquid ที่นิวเยียร์ใช้วันนั้นทำให้พลอยนึกไปถึงวันที่เธอลองพิสูจน์ liquid โดยการเอาให้หนูที่บ้านดมและหนูก็มองเท่งแบบนิวเยียร์เลยระหว่างที่พลอยกำลังนั่งตกใจอยู่นั้นก็เจอโอ๊ตเดินออกมาจากร้านทำเอาพลอยตกใจหนักไปกว่าเดิมอีกวันต่อมาที่โรงเรียนโอ๊ตก็มาดักรอตื้อปางอีกเหมือนเดิมแต่ปางก็ยืนยันว่าเธอไม่อยากคุยกับโอ๊ตและพยายามจะเดินหนีทันใดนั้นเองพลอยเพื่อนรักก็เข้ามาช่วยปางไว้ได้ทันเวลาเธอเรียกโอ๊ตไว้และถามโอ๊ตว่ามีปัญหาอะไรกับปางทำไมต้องไปหาถึงที่บ้านโอ๊ตก็ได้แต่อำอำอึงอึงไม่ยอมตอบพลอยก็ยิงคำถามมาอีกว่าเมื่อวานเธอเห็นโอ๊ตออกมาจากร้านของขวัญเพื่อคนที่คุณเกลียดไปทำอะไรมาโอ๊ตก็ติดอ่างหนักกว่าเดิมอย่างกับปลาดุกโดนไฟช็อตและโอ๊ตก็รีบเดินหนีไปตัดมาตอนค่ำที่บ้านปางโอ๊ตก็ยังส่งข้อความมาตื้อไม่หยุดจนปางทนไม่ไหวก็เลยต้องเปิดแชทดูแล้วก็เห็นว่าโอ๊ตส่งรูปถ่ายเธอมาจากทางหน้าต่างทำให้ปางตกใจมากรีบเปิดหน้าต่างดูทันทีแล้วก็เจอโอ๊ตยืนอยู่จริงๆโดยความโมโหปางก็เลยรีบเดินลงไปคุยกับโอ๊ตว่าอย่ามาตามเซ้าซี้เธออีกแต่เหมือนโอ๊ตจะพูดไม่รู้เรื่องปางก็เลยบอกไปว่าเธอไม่มีวันชอบคนอย่างโอ๊ตหรอกและถ้าโอ๊ตยังทำตัวเหมือนโรคจิตแบบนี้เธอจะแจ้งตำรวจพูดจบปางก็รีบเดินเข้าบ้านไปทำเอาโอ๊ตที่ยืนอยู่ตรงนั้นเริ่มรู้สึกเกลียดปางขึ้นมาแล้วก็โกรธมากๆตัดมาที่บ้านโอ๊ตเขาเอาแต่นั่งดูรูปปางแล้วก็สไลด์หนอนตัวเอง วันต่อมาวันนี้เป็นวันที่ปางต้องแข่งประกวดเต้นโชว์และเพื่อนรักอย่างพลอยก็ไม่พลาดที่จะมาเชียร์แต่ทันใดนั้นเองเธอก็เห็นโอ๊ตที่มาที่งานแล้วก็ยืนนิ่งๆจ้องเหมือนคนโรคจิตอีกแล้วพลอยก็เลยส่งข้อความไปหาปางทันทีว่าโอ๊ตมางานนี้นะและให้ปางระวังตัวเองไว้พอถึงเวลาเริ่มประกวดปางและเพื่อนในทีมก็โชว์ฝีไม้ลายมือเต้นกันอย่างกับสเต็ปเท้าไฟในขณะที่ทุกอย่างกำลังจะไปได้สวยอยู่ๆปางก็หยุด stun อยู่แบบนั้นแล้วก็ฉี่แตกกลางเวทีเลยทำเอาทุกคนในงานถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกว่ามันเกิดอะไรขึ้นปางเอาแต่ยืนร้องไห้ตัวแข็งทื่อจนทีมงานต้องเข้ามาช่วยกันพาปางลงจากเวทีไปพอลงมาปางก็เพิ่งจะรู้ตัวว่าน้ำที่เธอกินไปมันคือของขวัญจากร้านของขวัญเพื่อคนที่คุณเกลียดนั่นเองพลอยเดินเข้ามาก็ปลอบเพื่อนแล้วก็บอกกับปางว่าทั้งหมดมันคือฝีมือของโอ๊ตและเธอก็เล่าให้ปางฟังว่าเธอเห็นโอ๊ตเดินออกมาจากร้านนั้นมาทางฝั่งของโอ๊ตที่กำลังยิ้มชอบใจกับผลงานตัวเองอยู่อยู่ๆเขาก็เกิดอาการร้อนขึ้นมาจนทนไม่ไหวเขาก็เลยเข้าไปถอดเสื้อผ้าออกในห้องห้องนึงและเขาก็ต้องพบว่าเสื้อผ้าที่เขาใส่อยู่นั้นเป็นของขวัญจากร้านส่งมานั่นเองแต่ยังไม่ทันจะได้คิดว่าใครเป็นคนส่งก็ต้องทำให้โอ๊ตถึงกับอับอายเพราะมีคนเดินเข้ามาพอดีโอ๊ตก็เลยรีบวิ่งออกไปทั้งที่ยังเปลือยอยู่แบบนั้นแต่เหตุการณ์มันดันหนักกว่าเดิมพอมีคนเห็นกันทั้งเมืองแถมมีคนถ่ายคลิปไว้ได้อีกต่างหากแม้กระทั่งพี่หนุ่มก็ยังเห็นแวบๆตัดมาที่ปางกำลังนั่งดูคลิปที่มีคนถ่ายโอ๊ตไว้ได้อยู่พลอยก็ยอมรับกับปางว่านี่คือฝีมือของเธอเองจบลงไปแล้วสำหรับของขวัญเพื่อคนที่คุณเกลียดตอนที่สองเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย